สยบฟ้าพิชิตปฐพีเล่มที่ 8 บทที่ 2 กฎของศิษย์พี่รอง ในค่ายกลสยบเทวะมีเส้นเส้นหนึ่งที่ปรากฏการติดขัด เช่นนั้นก็อุทานออกของเส้นเส้นนี้ให้สนิทไปเลย ตามหลักการฟื้นฟูตนเองของค่ายกลแล้วการทำเช่นนี้จะทำให้การไหลเวียนของลมหายใจแห่งฟ้าดินจากเหนือไปใต้หยุดลงโดยสิ้นเชิงจากนั้นจะเกิดการสะสมของลมหายใจแห่งฟ้าดินที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเกิดการไหลย้อนกลับ ยืมพลังของฟ้าดินเองเพื่อทะลุเปิดจุดที่ติดขัดเหล่านั้น เทียบยาที่โมสสารจ่ายให้ฉางอ่านเรียบง่ายทว่าได้ผลลัพธ์รุนแรงยิ่งนัก คิดไม่ถึงว่าจะมาจากหญิงสาวผู้งดงามอ่อนโยนเช่นนี้ ถ้าสิ่งที่นางรักษาเป็นคนจริงๆหลังกินยาเทียบนี้เข้าไปจุดทุกจุดต้องถูกทะลวง เลือดออกเจ็ดทวารแล้วตายสนิทอย่างแน่นอน แต่ถ้าคนที่กินยาเทียบนี้คือฉางอ่าน ผลจะออกมาแตกต่างกันหรือไม่หนิงเฉวียเงียบไปนานก่อนถามว่า อ้าวอุดที่ไหนอุดอย่างไร ทางออกของเส้นเส้นนี้คือประตูทางทิศใต้ ประตูนี้คือประตูกำเนิดของค่ายกลสยบเทวะ ตรงกับถนนจูเชี่ยพอดีถ้าจะอุดให้สนิทต้องปิดตายประตูนี้ส่วนวิธีการข้าคิดจะใช้ก้อนหิน ปิดตายประตูเมืองฟังดูไม่มีปัญหาอะไรแต่หนิงเฉวียรู้ว่าการปิดตายตามความหมายในเชิงรูปธรรม ไม่มีประโยชน์อะไรต่อการไหลเวียนของลมหายใจแห่งฟ้าดินในฉางอาน มันจึงเข้าใจสิ่งที่นางกำลังบอกได้ทันทีมันนึกถึงศิลาหวันสือจำนวนนับไม่ถ้วนที่ก้นทะเลสาบต้าหมิงหน้าสำนักของพรรคมาร นึกถึงค่ายกลนั้นที่สร้างจากหินจำนวนมาก อ้างใจไหมว่าจะสำเร็จหนิงเฉวียถามโมสสะสายหน้าตอบว่า ไม่มั่นใจแต่คิดวิธีอื่นไม่ออกท่านเคยพูดกับข้าวิธีสุดท้ายก็คือวิธีที่ดีที่สุดดังนั้นข้าจึงอยากทดสอบดู นี่เป็นคำพูดที่หนิงเฉวียพูดอยู่บ่อยๆจริงๆมันไตร่ตรองอยู่ครู่ก่อนเอ่ยว่า เวลาเร่งรัดการดำเนินการ เวลาเร่งรัดการดำเนินการปิดประตูเมืองที่ใต้จึงต้องเริ่มในทันทีหนิงเฉวียสั่งคนของพรรคมัจฉามังกรไปแจ้งข่าวที่ศาลาชุนเฟิงให้แจ้งเรื่องนี้ต่อ เข้าไปในวังหลวง ราชสำนักของต้าถางดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ใช้เวลาเพียงไม่นานจอมขายเวทจำนวนหนึ่งและชาวบ้านที่กะเกณฑ์มาเป็นการชั่วคราว 3,000 กว่าคนภายใต้การนำของ กรมโยธา และหน่วยเทียนสูได้มาถึงประตูทิศใต้พร้อมดำเนินการตามคำสั่งของโมเสสารอย่างเต็มที่ โมเสสารถามว่า ก้อนหิน30,000 กว่าก้อนที่จำเป็นต้องใช้พวกเราจะหาได้จากที่ไหนหนิงเสวียมองบ้านเรือนในเมืองและเอ่ยว่า ถ้าหาไม่ได้จริงๆก็ต้องรื้อบ้าน รองเสนาบดีกรมทะเบียนราษฎร์ที่รับราชโองการมาได้ยินดังนี้จึงเงียบไปครู่ก่อนพูดเสียงเบาว่า ห่างออกไป3 ลี้ทางใต้ของเมืองมีทะเลสาบในทะเลสาบมีก้อนหินจำนวนมาก ปีที่แล้วตอนซ่อมแซมตำหนักต่างๆไม่รอให้มันพูดจบหนิงเสวียมันเอ่ยว่า ในเมื่อมีหินทะเลสาบนั่นก็ดีที่สุดแล้วใต้เท้ามีความคิดเห็นเช่นไร สามารถบอกแม่นางโม่ได้ตามตรงเวลานี้เป็นเวลาฉุกเฉิน ไม่ใช่เวลาที่ต้องเกรงใจ รองเสนาบดีกรมทะเบียนราษฎร์ฟังแล้วรับคำโมสสารจึงถามต่อทันทีว่า ข้าต้องการหินที่หนัก10,000 ชั่งขึ้นไปเป็นจำนวนหลายร้อยก้อน จะเคลื่อนย้ายมาได้ไหม รองเสนาบดีกรมทะเบียนราษฎร์ตอบว่า เครื่องมือในคลังของกรมโยธากำลังเคลื่อนย้ายมาที่นี่ อย่าว่าแต่หมื่นช่างต่อให้เป็นแสนช่างก็ขนจากทะเลสาบมายังประตูทิศใต้ได้ ราชสำนักออกประกาศคำสั่งประตูทิศใต้ของฉางอานจึงถูกปิด ขบวนเสบียงและราษฎรต่าง ต้องใช้ประตูอื่นในการเข้าออกราษฎรนับพันคนที่สมัครใจมา รวมถึงเจ้าหน้าที่ผู้ชำนาญการของกรมทะเบียนราษฎร์และจอมขายเวทเริ่มวางค่ายกลและเคลื่อนย้ายหินขนาดใหญ่ ตามการสั่งงานของโมสสารพื้นที่ประตูทิศใต้เปลี่ยนเป็นลานก่อสร้าง ขนาดใหญ่ในทันทีคึกคักกว่าปกติ เมื่อแน่ใจว่าไม่มีปัญหาอื่นแล้วหนิงเสวียก็ลาโมสันสาน ท่านจะไปไหน โมสันสานถามอย่างแปลกใจ วิธีสุดท้ายคือวิธีที่ดีที่สุดแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงวินาทีสุดท้ายข้าอยากลองดูสักหน่อยว่าจะหาวิธีอื่นได้ไหม โมสันสานได้ฟังก็ไม่ถามอะไรอีกเพียงเอ่ยว่าขอให้ท่านโชคดีหนิงเสวียประสานมือคารวะแล้วหันกายจากไป มันเดินจากประตูทิศใต้เข้าไปในเมืองซึ่งต้องผ่านถนนจูเชวีย ท้องฟ้าปลายฤดูสารทบางครั้งแจ่มใสบางครั้งหม่นหมอง ขึ้นอยู่กับว่ามีเมฆปกคลุมหรือไม่ ตอนนี้หนิงเสวียเดินตามถนนจูเชวียขึ้นไปทางทิศเหนือมีเมฆลอยมาจากนอกเมืองบดบางตะวันบนท้องฟ้าทาบเงาขนาดใหญ่ ลงมาทำให้ความร้อนในเมืองบรรเทาลง เพราะการเปลี่ยนแปลงของแสงรูปสลักบนถนนจูเชวีย จึงดูหม่นหมองลงมากเมื่อสายลมพัดมา หยดน้ำฝนก็โปรยปลายฝนฤดูสารทที่หนาวเย็นไล่ผู้คนที่เดินอยู่บนถนนให้หลบเข้าข้างทางหนิงเสวียไม่ได้หลบยังยืนอยู่ที่เดิมมันยื่นมือไปด้านหลังคิดหยิบร่มดาบขึ้นมากาง แต่คลำเจอแต่ดาบมันจึงนึกขึ้นได้ว่าร่มดาบไม่อยู่แล้วเจ้าดาบก็ไม่อยู่แล้วรถม้าไม่อยู่แล้ว สางสางก็ไม่อยู่แล้วหนิงเสวียนึกถึงความรู้สึกตอนที่เห็นจูเชี่ยเป็นครั้งแรก พร้อมสางสางนึกถึงเหตุการณ์ตอนที่ตนโลหิตโทรมกายล้มนอนอยู่ที่เบื้องหน้ามันหนิงเสวียนิ่งเงียบไปความรู้สึกในใจซับซ้อนเป็นอย่างมาก ตอนที่จอมปราชญ์พาหมานกับสังสางท่องเที่ยวไปตามที่ต่างๆบนโลกเป็นครั้งสุดท้ายได้เคยกลับมาฉางอานครั้งหนึ่งครั้งนั้นจูเชี่ยปรากฏตัวในรถม้า จูเชี่ยคือหยานเทวะชุดหนึ่งในค่ายกลสยบเทวะหนิงเสวียคือนายของค่ายกลสยบเทวะ บวกกับระดับความสัมพันธ์ที่มันมีต่ออาจารย์ ดังนั้นตอนนี้แม้มันกับจูเชี่ยจะไม่ได้พูดจากันแต่คล้ายเชื่อมโยงจิตวิญญาณถึงกันได้ ระหว่างทั้งสองได้แต่มองกันโดยปราศจากถ้อยคำความคิดและความรู้สึกสะท้อนไปมาหนิงเสวียมองรูปสลักจูเชี่ยที่เปียกฝนแล้วดูมีชีวิตชีวาขึ้นพลางคิดในใจ เจ้าอยู่แค่จุดสูงสุดของด่านรู้ชะตาเชิญหน้ากับยอดฝีมืออย่างเจ้าอารามจะมีประโยชน์อันใด หยางเอ้อสีหอบหายใจพลางเดินคลาดกลับป่ามันถือคราดยืนพักผ่อนอยู่บนที่ราบเบื้องหน้าคือหลุมศพดินที่กลบหลุมยังใหม่อยู่มากเนื่องจากมันเพิ่งกลบเสร็จกับมือเมื่อครู่ กีบเท้าหมูบนด้ามคราดให้ชาวบ้านลี้ภัยไปแล้ว หลายวันมานี้มันใช้ดาบโค้งของทหารม้าดินแดนแห่งทุ่งหญ้าเข้าสู้รบ แต่คราดในมือมันยังคงคมกริบด้วยได้ใช้บ่อยมากเพราะขุดดินทำหลุมศพใช้คราดง่ายกว่าใช้ดาบ หลายวันมานี้มันขุดหลุมศพไปเป็นจำนวนมากเพื่อฝังศพสหายร่วมรบ หลังจากพักผ่อนพอสมควรแล้วหยางเอ้อสีถุมน้ำลายทีหนึ่ง จากนั้นตะโกนบอกสหายที่อยู่ไม่ไกลนัก มันแบกคราดไว้บนบ่าก้าวเท้าที่เมื่อยล้าไปถางป่าที่ตะวันตก บนที่ราบแห่งนี้มีหลุมศพที่สร้างขึ้นไป 2,000 กว่าหลุมแต่ละหลุมค่อนข้างเล็กและลวกหยาบ ทหารต้าถางแต่ไหนแต่ไรไม่ทอดทิ้งสายร่วมรบไม่ว่าจะเป็นหรือตาย ระหว่างสงครามหากทำไม่ได้หลังจบสงครามแล้วจะพยายามอย่างเต็มกำลังเพื่อหาศพสหายกลับมา เดิมทีที่นี่คือดินแดนของต้าถางฐานทหารถูกฝังที่นี่ก็เท่ากับถูกฝังที่บ้านเกิด ได้ยินว่าตอนที่จักรพรรดิกลับถึงฉางอานพระองค์เองก็กลายเป็นเถ้าอัฐิกล่องหนึ่งแล้วเช่นกันทหารหาญที่เสียชีวิตเหล่านี้จึงนับได้ว่าตายตาหลับแล้ว สงครามครั้งใหญ่เริ่มต้นได้เพียงไม่นานเฉาเสี่ยวซู่ก็พาทหารค่ายเสี่ยวฉีออกจากฉางอานตรงไปสู้รบกับทหารม้าดินแดนแห่งทุ่งหญ้าที่เขตชายแดนตะวันออก ช่วงหลายวันมานี้มีทหารอาสา มาเข้าร่วมกองทัพของพวกมันอย่างไม่ขาดสาย ขณะเดียวกันทหารในกองกำลังชายแดนตะวันออกเฉียงเหนือที่รอดมาจากแคว้นเยี่ยนก็ถูกรับเข้ามาด้วยจำนวนทหารจึงมากขึ้นเรื่อยๆเวลานี้จำนวนคนในกองทัพนี้มีมากกว่า 30,000 ราชสำนักให้ชื่อเป็นอย่างเป็นทางการว่า ทัพผู้กล้าผดุงธรรม แต่เพราะขาดแคลนยุทโธปกรณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งม้าศึกยังตกเป็นรองฝ่ายทหารม้าดินแดนแห่งทุ่งหญ้า เมื่อวานทัพผู้กล้าผดุงธรรมได้สู้รบครั้งใหญ่กับทหารม้าพวกนั้น ทัพผู้กล้าผดุงธรรมที่ด้อยกว่าด้านอาวุธด้วยความกล้าหาญที่เหนือความคาดหมาย กลับได้ชัยชนะมาในท้ายสุด บนที่ราบทางเขตชายแดนตะวันออกแห่งนี้ ทหารอาสานับพันต้องสละชีวิตว่าเรื่องที่ทำให้เฉาเสี่ยวซู่และเหล่าในกองของค่ายเสี่ยวฉีรู้สึกหวั่นวิตกคือ ในการสู้รบที่ดุเดือดครั้งนี้แต่ต้นจนจบไม่มีใครเห็นองค์ชายหลงชีพและพวกลูกน้องของมันเลย และเรื่องที่ทำให้พวกเฉาเสี่ยวซู่รู้สึกไม่สบายใจมากกว่านั้นคือ ทหารม้าพิทักษ์นิกายและทหารม้าดินแดนแห่งทุ่งหญ้าฝีมือดีที่มีพลังเข้มแข็งที่สุดในกองกำลังของข้าศึกก็ไม่รู้หายไปไหน เฉาเสี่ยวซู่มองป่าเขาทางทิศตะวันตกนึกถึงข่าวด่วนที่ได้รับมา ก่อนหน้านี้บนใบหน้าคล้ายมีชั้นเกล็ดน้ำแข็งเกาะเอ่ยว่า พวกมันไปฉางอันแล้ว ทัพผู้กล้าผดุงธรรมในเขตชายแดนตะวันออกสู้รบอย่างต่อเนื่องตอนนี้เหนื่อยล้าจนถึงขีดสุดเพราะฝ่ายพลาธิการส่งการสนับสนุนมายากลำบาก เมื่อวาที่ชนะการสู้รบสามารถกำราบทหารม้าดินแดนแห่งทุ่งหญ้า ส่วนใหญ่ได้ก็แสดงศักยภาพได้เกินมาตรฐานแล้ว บัดนี้แม้รู้ทั้งรู้ว่าหลงชีพพาทหารฝีมือดี กลุ่มหนึ่งตรงไปฉางอาน พวกมันกลับไม่อาจรับมืออะไรได้เลย ยิ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะไปสกัดด้านหน้า หลิวอู่ฟังการวิเคราะห์ของเฉาเซียวซู่แล้วสีหน้าพลานเคร่งขรึม แต่ยังไม่ค่อยเข้าใจถึงถามว่า ทหารม้าชาวหมานส่วนใหญ่กระจายกำลังอยู่ในเขตชายแดนตะวันออกลูกน้องของหลงชิ่งแม้มีฝีมือแต่เป็นไปไม่ได้ที่จะตีฉางอันแตก นี่เองคือเหตุผลที่สีหน้าของเฉาเซียวซู่ดูเย็นเยียบเหมือนมีเกล็ดน้ำแข็งเกาะ รู้อยู่ชัดๆว่าเปล่าประโยชน์เหตุใดหลงชิ่งจึงยอมทิ้งกองกำลังมากขนาดนี้ไว้แล้วฉกฉวยเวลาเพื่อให้ไปถึงฉางอานโดยเร็ว เรื่องนี้มีเพียงคำตอบเดียวนั่นคือหลงชิ่งเชื่อมั่นว่าตอนที่ทหารม้าของมันไปถึง ฉางอานต้องแตกอย่างแน่นอน ภูเขาชิงเสียอยู่หน้าภูเขาที่เขียวขจีหน้าภูเขาเขียวขจีเป็นที่ราบที่อุดมสมบูรณ์ผืนนี้เกินครึ่งเป็นพื้นที่ของเขตชิงเหอ พื้นที่ส่วนหนึ่งถูกใช้เป็นที่ตั้งค่ายของกองทัพร่วมอาสมเทพ นอกจากทุ่งหญ้าแล้วยังมีพื้นที่การเกษตรอีกจำนวนมาก การสู้รบอย่างดุเดือดไม่กี่วันมานี้ทำให้ต้นหญ้าเปรอะเปื้อนเต็มไปด้วยเลือด เรือกสวนไร่นาของชาวบ้านถูกทหารม้านับพันนับหมื่นของกองทัพร่วมเหยียบย่ำจนเละเทะ ฤดูสารทปีนี้เกิดเรื่องน่าสลดขึ้นมากมายชาวนาหนีตายกันกระเจิดกระเจิงธัญพืชในไร่นาไม่มีใครเก็บเกี่ยว โน้มตัวอย่างไร้เรี่ยวแรงอยู่ท่ามกลางสายฝนดูแล้วเหมือนนักโทษที่รอการถูกประหาร เยื้องไปทางขวาของหุบเขาชิงเสียมีนาข้าวที่ค่อนข้างราบเรียบผืนหนึ่งซึ่งไม่ถูกทหารม้าชุดเกราะเหยียบย่ำข้าวในนาหนาแน่นเหลืองอร่ามไปทั้งผืนดูงดงามมาก เย่สูอยู่ในนาข้าวผืนนี้มันเดินไปทางหน้าหุบเขามีลมพัดมาตามการก้าวเดินของมัน รวงข้าวสีเหลืองอร่ามถูกพัดให้เอ็นไหว หลังจากเอ็นไปรอบทิศแล้วก็ดีดกลับดูไม่ผิดกับลูกคลื่นในท้องทะเลสีทองทะเลต้นข้าวแยกออกเปิดเป็นเส้นทางให้มันเดิน พวกมันไม่อาจไม่เปิดทางเพราะกระบี่ไม้เรียวบางเล่มนั้น จุนเมื่อคือคนที่จะหนงตนที่สุดของสารศึกษา ต่อจากเคอเฮาหรานคือซีนเซิงรองในตำนาน เยซูคือผู้มีพรสวรรค์ของนิกายเต๋าที่ทะลุด่านเป็นตายตั้งแต่10 กว่าปีก่อนเป็นบุคคลในตำนานเช่นกัน ทั้งสองคือยอดคนโลกุตระอย่างแท้จริงบุคคลระดับนี้มาพบกันสุดท้ายแล้วใครจะเป็นผู้ชนะณสนามรบหน้าภูเขาเขียวสายตาทุกคนล้วนจับจ้องอยู่ที่นาข้าว มองกระบี่ไม้เล่มนั้นทั่วบริเวณเงียบสงบมากมีเพียงเสียงม้าร้องเบาๆและเสียงย่ำเท้าเหยาะๆด้วยความกระวนกระวาย ช่วงเวลา2 วันกว่าๆที่ผ่านมาบรรดาทหารม้าที่แต่ต้นจนจบพร้อมจะออกรบได้ทุกขณะ ต่างพากันลงจากม้าเพราะพวกมันรู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ตนที่เป็นคนธรรมดา ไม่อาจสอดมือและนี่คือศึกแห่งศักดิ์ศรีของยอดฝีมือในโลกของการฝึกฌาน เย่หงอวีนิ่งเงียบมองหุบเขาชิงเสียจากในรถลาก นิ้วมือเคาะเบาๆอยู่บนชุดสีโลหิต เยซูมาถึงหน้าหุบเขาชิงสยาแล้วมันมองกระโจมหลังนั้นแวบหนึ่ง แล้วมองชุดเกราะดำเกรียมที่ศิษย์พี่รองสวมอยู่สุดท้ายสายตาของมันจับอยู่ที่กระบี่เหล็กเล่มนั้น ปวดคิ้วเตรียมจะกล่าวอะไรบางอย่าง เสียงของศิษย์พี่รองมันดังขึ้นมาก่อนยังคงเข้มงวดและจริงจังมันมองเฮียซูพลางเอ่ยว่า เจ้ายืนไม่ถูกที่เฮียซูคิดไม่ถึงว่าอีกฝ่ายจะเริ่มต้นด้วยคำพูดประโยคนี้มันสงบใจขอคำชี้แนะอย่างจริงจัง ไม่ถูกตรงไหน นั่นเป็นผืนนาไม่ใช่ทางเดินศิษย์พี่รองอธิบาย ทางเดินมีไว้เดินผืนนามีไว้ปลูกข้าวเห็นอยู่ชัดๆว่า มีทางเดินเจ้ากลับไม่เดินกลับเดินมาในผืนนาการเหยียบย่ำต้นข้าวเป็นเรื่องไม่ถูกต้องศิษย์สารศึกษาหน้าหุบเขาเดิมกังวลใจเพราะเยี่ยสูปรากฏตัวบัดนี้อดขำไม่ได้ รู้สึกเหมือนตอนตนโดนศิษย์พี่สั่งสอนไม่มีผิด ไม่มีคำพูดไร้สาระไม่มีการขมวดคิ้วหรือลังเล เพราะเจ้าทำผิดก็ต้องบอกว่าเจ้าผิดศิษย์พี่รองคือคนประเภทนี้ ไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามจะเป็นศิษย์สัญจรที่ไก่เต๋าจักรพรรดิหรือนางคณิกาหากเจ้าทำผิดก็ควรถูกสั่งสอน นี่คือกฎของศิษย์พี่รองไม่มีเรื่องใดในโลกสำคัญกว่าหลักการของมัน หลักการนี้คือจรรยา การเหยียบย่ำพืชผลธัญญาหารเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง ยืนผิดที่ผิดทางเป็นเรื่องไม่ถูกต้องสวมชุดแบบคนทั่วไป แต่มัดมวยผมแบบนักพรตก็ไม่ถูกต้องในความเห็นของศิษย์พี่รองทั้งตัวเฮียสูตั้งแต่หัวจรดเท้าล้วนมีปัญหาศิษย์พี่รองไม่พอใจมากถึงขั้นค่อนข้างผิดหวัง เฮียสูสัมผัสได้ถึงความรู้สึกของฝ่ายตรงข้ามจึงอดยิ้มไม่ได้ใจคิด จุนโม่สมเป็นบุคคลในตำนานจริงๆคำพูดนี้ของเจ้าล้าสมัยไปแล้วสัมมหาลัยกับนี่คือสงคราม ศิษย์พี่รองเอ่ยว่า ล้าสมัยทันสมัยก็คือเหมาะสมด้วยเวลาหรือไม่ การเพาะปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารทำกันมาแต่โบราณและยังคงทำต่อไป ไม่ได้เปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาหรือสถานการณ์ รอยยิ้มของเยซูค่อยๆหายไป แล้วเจ้าจะควบคุมผู้อื่นได้อย่างไรศิษย์พี่รองตอบ สงครามที่นี่ดำเนินมา2 วันแล้วพวกศัตรูที่เหยียบย่ำผืนนาข้าล้วนไม่ยั้งมือด้วยเหตุนี้บริเวณที่เจ้ายืนอยู่จึงยังคงหลงเหลือนาข้าว เยซูทอดตามองไปรอบๆทะเลต้นข้าวสีหน้าผ่านตื่นตระหนก เมื่อคืนหลังได้รับอนุญาตจากบรรดาศิษย์สารศึกษากองทัพร่วมจึงมาเก็บศพทหารกลับไปตอนนี้ศพที่เหลืออยู่หน้าหุบเขามีไม่มากแล้วแต่เลือดอย่างนองอยู่ในทุ่งนา ข้างทะเลต้นข้าวที่เยซูยืนอยู่น่าจะเคยมีนาข้าวผืนใหญ่แต่บัดนี้นาข้าวผืนนั้นถูกเหยียบย่ำจนเละแล้ว ต้นข้าวกระจายไปบนพื้นดินภาพที่เห็นช่างน่าหดหู่ โลหิตในนาข้าวทั้งเหนียวและข้นราวกับแป้งเปียกสีแดงคล้ำ เย่ซูจึงรู้ว่าจินโม่ไม่ได้โกหก ฐานม้าที่ควบม้าเข้าไปเหยียบพื้นนาล้วนถูกฆ่าตายจนหมด สงครามที่โหดร้ายหากเสียสมาธิแม้เพียงครู่จะต้องพบจุดจบเป็นแน่แท้แต่ในสถานการณ์เช่นนี้จินโม่กลับอย่างไม่ลืมที่จะใช้กระบี่เหล็ก มารักษากฎของตน นี่มันคนอะไร เยซูยืนอยู่ในนาข้าวนิ่งเงียบไปนานยื่นมือไปเด็ดรวงข้าวมาบีบเบาๆ ก้มมองดินชุ่มเลือดที่อยู่ตรงเท้าเอ่ยว่า หากข้าไม่ยอมรับคำสั่งสอนเจ้าจะทำอย่างไร เจ้าทำผิดข้าจึงสั่งสอนเจ้าไม่ยอมรับคำสั่งสอนข้าก็จะตีจนเจ้ายอมรับ ไม่ยอมรับก็จะตีจนยอมรับความจริงนี่ไม่ใช่กฎของศิษย์พี่รองแต่คือกฎของศาสตร์ศึกษา จะว่าไปก็ออกจากอันธพาลและไร้เหตุผล แต่ความจริงแล้วมีเหตุผลเยซูไม่ได้โกรธเอ่ยเสียงเรียบว่า เหตุผลกับพละกำลังไม่เกี่ยวข้องกันต่อให้เจ้าชนะข้าก็ไม่อาจทำให้ข้าเห็นด้วย กับความคิดของเจ้าสัจธรรมมาจากเฮ้าเทียนหลักการและเหตุผลมาจากการประเมินสภาพความเป็นจริง ทั้งมาจากคำสอนของปราชญ์เมธีเซียนเซิงใหญ่สามารถสอนข้าแต่เจ้าไม่สามารถ เมื่อพูดไม่รู้เรื่องเช่นนี้ก็ไม่ต้องพูดแล้วบุคคลระดับจุนโม่และเย่ซูพูดจากันเพียงเพื่อคุยเล่นนี่ไม่เกี่ยวอันใดกับหลักการโจมตีทางจิต เพราะนั่นไม่มีประโยชน์คนหนึ่งยืนอยู่หน้าหุบเขาชิงเสียคนหนึ่งยืนอยู่ในนาข้าวต่างคนต่างนิ่งเงียบ คนนับแสนที่ดูการต่อสู้อยู่ มองไปทางหุบเขาชิงเสียอย่างตื่นเต้นไม่รู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะเริ่มขึ้นอย่างไรไม่รู้ทั้งสองคนจะลงมือตอนไหนใครจะลงมือก่อน ในตอนที่ไม่รู้ว่าเมื่อใดเยซูลงมือแล้ว การลงมือของผู้มีพรสวรรค์ของนิกายเต๋าต่อผู้มีพรสวรรค์ของสถานศึกษา แตกต่างจากที่คนทั้งหลายจินตนาการไว้ไม่มีฟ้าถล่มดินทลายไม่มีหาหิง กลิ้งลงมาจากภูเขาไม่มีภาพน่ากลัวอะไรดูเรียบง่ายมากกระบี่ไม้บางๆเล่มนั้นพุ่งจากเบื้องหน้าเยซูไปทางหุบเขาอย่างสงบ เงียบเฉยชา คลื่นรวงข้าวที่อยู่หน้ากระบี่แหวกออกตามสภาวะเหมือนผิวน้ำของทะเลสาบที่มีกิ่งหลิวกิ่งหนึ่งพุ่งลอยไปสายตาจำนวนนับไม่ถ้วนจับจ้องอยู่ที่กระบี่ไม้บ้างตกใจบ้างสงสัย บ้างถึงขั้นผิดหวังทว่าครู่ต่อมาหน้าหุบเขาพลันปรากฏภาพที่ทำให้ผู้คนตื่นตะลึง หลังจากที่กระบี่ไม้บินไปหน้าหุบเขาชิงเสียปรากฏชั้นเมฆหนาไหลจางมืดครึ้มยิ่งนักภายในมองเห็นสายฟ้าได้อยู่เลือนลาง ชั้นเมฆอยู่ห่างจากพื้นดินเพียง10 กว่าจ้างหากมองจากที่ไกลจะดูราวกับว่าแผ่นฟ้าผืนดินเชื่อมติดกันณทางเข้าหุบเขามีชั้นเมฆปกคลุมระหว่างชั้นเมฆกับพื้นดินคือกระโจม รวมถึงจืนโม่ที่ยืนอยู่นอกกระโจม ศิษย์พี่สี่กินยาไปหลายรอบแล้วจิตใจฮึกเหิมขึ้นทว่าตอนนี้พอเห็นชั้นเมฆบนฟ้าสัมผัสได้ถึงลมหายใจแห่งฟ้าดินที่แฝงอยู่ในนั้น สองแขนที่ถือถาดทรายอยู่ก็เริ่มสั่นอีกครั้ง มันตกใจมากผู้ฝึกฌานที่ใช้เคล็ดวิชาแบบนี้ได้ความเข้าใจที่มีต่อกฎรวมถึงต้นกำเนิดของลมหายใจแห่งฟ้าดินจะต้องสูงส่งยิ่ง นี่คือจุดสูงสุดของด่านทั้งห้าอย่างแท้จริง เยซูไม่เสียทีที่เป็นอัจฉริยะของนิกายเต๋า ศิษย์พี่สี่มองกระบี่ไม้ที่พุ่งมาในนาข้าวพลางเอ่ยอย่างเหม่อลอย พระมีเรของศิษย์พี่รองใช้พลังของฟ้าดินพลังที่เยซูใช้ในตอนนี้ก็เป็นพลังของฟ้าดินเช่นกันระดับชั้นของทั้งสองฝ่ายดูเหมือน ใครแข็งแกร่งกว่าศิษย์พี่เจ็ดถามอย่างเป็นกังวล ไม่รู้ถึงตรงนี้น่าจะมีแต่หลิวไปเท่านั้นที่มองออก หุบเขาชิงเสียถูกเมฆปกคลุมในกองทัพร่วมอาสมเทพมีเสินกวนที่ ผู้ฝึกฌานรวมถึงฐานม้าพิทักษ์นิกายจำนวนมากที่เคยเข้าร่วมสงครามที่ทุ่งร้างเมื่อฤดูวสันต์ พวกหมานเคยเห็นชั้นเมฆแบบนี้เห็นถางผู้เป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดของชาวห่วงถูกชั้นเมฆไล่ตามโจมตีจนมีสภาพทุลักทุเล ดังนั้นพอเห็นภาพนี้พวกหมานจึงตื่นเต้นและรู้สึกฮึกเหิม ในรถลากที่หงอีเงยหน้าขึ้นช้าๆมองเมฆขาวผืนนั้นส่วนลึกในดวงตาปรากฏอารมณ์ที่ซับซ้อนอยู่รำไหลจากนั้นอารมณ์เหล่านี้ก็หายเข้าไป ในใบหน้าที่เฉยชาจนหมด ตอนนั้นที่นางตามล่าหลงชี่ข้ามด่านชายแดนทางเหนือของแคว้นเย่ก็เคยเห็นเมฆผืนนี้ดังนั้นเมฆผืนนี้จึงมีความหมายต่อนาง ต่างจากคนอื่นๆในอาสมเทพ วิวไปมองเมฆขาวที่หุบเขาชิงเสียไม่ได้พูดสิ่งใด เมฆที่หุบเขาชิงเสียเดิมเป็นสีขาวแต่เพราะรอยห่างจากพื้นดินไม่มาก อีกทั้งหนาแน่นจึงเปลี่ยนเป็นดำมืดเหมือนเมฆดำของพายุฝน กระบี่ไม้มีสีอ่อนจางเหมือนชุดของเยซูเมื่อพุ่งอยู่เหนือที่ราบ ที่เมฆดำปกคลุมจึงเห็นได้อย่างเด่นชัด ดูแล้วเหมือนสายฟ้าที่เชื่องช้าสายหนึ่ง ในชั้นเมฆมืดครึ้มพลางมีแสงวูบขึ้นจากนั้นแสงสว่างหลายสายก็ก่อกำเนิดในส่วนลึกของชั้นเมฆกลายเป็นสายฟ้าจำนวนนับไม่ถ้วนดูแล้วเหมือนฝูงกระบี่สีจางที่น่าพรั่นพรึง สายฟ้าทะลุผ่านชั้นเมฆ10 กว่าจ้างลงมาอย่างสนามรบในพริบตา ตามมาด้วยเสียงฟ้าร้องสายฟ้าที่น่ากลัวจำนวนมากฟาดลงมาอย่างหุบเขาชิงเสีย ชุดเกราะของศิษย์พี่รองเมื่อวานนี้ถูกหมื่นกระบี่ของเยี่ยหงหวีเผาไหม้จนเกรียมไปแถบหนึ่ง ตอนนี้สะท้อนภาพสายฟ้าสว่างมากมาย ซึ่งพุ่งลงมาจากฟ้าราวกับ มีงูเรืองแสงจำนวนมากเลื้อยลงมาหาดินดำ ศิษย์พี่รองจับกระบี่เหล็ก ยืนตัวตรงสีหน้าเคร่งขรึมหมวกทรงสูงที่ผูกอยู่บนชุดเกราะ ส่วนศีรษะตั้งตระหง่านแนวนิ่งอยู่ท่ามกลางฟ้าแลบฟ้าร้อง ขนคิ้วของมันไม่สั่นแม้แต่นิดเดียวสีหน้าของมันเที่ยงตรงอยู่อย่างนั้น เมฆดำคล้ำศีรษะ ทั้งมีสายฟ้านับหมื่นสายแต่มันกลับเหมือนกำลังอยู่ในงานเลี้ยง ไม่เหลียวซ้ายไม่แลขวาไม่มองเมฆไม่มองกระบี่มองแต่เยี่ยสู่ในนาข้าวมันยกกระบี่เหล็กในมือสองมือถือขวางอย่างเรียบตรง ยกขึ้นเสมอคิ้วแสดงการคารวะตามธรรมเนียมโบราณ ทันทีที่กระบี่ตั้งขวางเรียบตรง ลมฤดูสารทที่พัดมาปะทะหน้าพลันหายไปในทันที หายไปอย่างไร้ซุ้มเสียงในที่สุดสายฟ้าก็ฟาดลงมา หน้าหุบเขาชิงเสียเกิดเสียงดังตูมตาม ที่น่ากลัวขึ้นหลายครั้งสายฟ้าจำนวนนับไม่ถ้วนนำพาพลานุภาพที่น่าใจสั่นขวัญผวาลงมาอย่างพื้นดินแทบจะพร้อมๆกันในเวลาเพียงชั่วพริบตา เมฆดำหมุนวนไม่หยุดสายฟ้าเจาะเข้าภูเขาเขียวเหมือนอสรพิษหินบนภูเขาถล่มลงมา ศิษย์พี่รองตั้งกระบี่ขวางลมฤดูสารทพลันสงบ พื้นที่เบื้องหน้าคล้ายถูกกระบี่เหล็กที่หนาตรง วาดตารางสี่เหลี่ยมจำนวนนับไม่ถ้วนจากนั้นตารางก็หดลงเหลือเป็นกรอบเล็กๆสุดท้ายเปลี่ยนเป็นเส้นบางๆสายฟ้าจำนวนนับไม่ถ้วนฟาดมาอย่าง ตัวมันพุ่งเข้ามาในพื้นที่ที่มัน วาดขึ้นสายฟ้าที่เดิมทีควรคดงอพลันเปลี่ยนเป็นเส้นตรงที่สว่างไสวในทันที ฟ้าและฟ้าร้องอย่างคงดำเนินต่อไปผิวของชุดเกราะดำเกรียม สะท้อนสายฟ้าจนร้อนขึ้นทีละน้อยสว่างขึ้นทีละน้อยกระทั่งสว่างสุดประมาณ ทหารของกองทัพร่วมที่ดูการต่อสู้อยู่ทางทิศใต้รู้สึกว่าตนคล้ายมองเห็นดวงอาทิตย์สองตา สองตาถูกทิ่มแทงจนแสบต้องรีบยกมือปิด คนที่ตอบสนองช้าร้องครวญครางอย่างเจ็บปวด ผู้ฝึกฌานก็หลับตาเช่นกันแล้วใช้พลังจิตสัมผัสการเปลี่ยนแปลง บริเวณหุบเขาชิงเสีย พอสัมผัสได้ถึงลมหายใจแห่งฟ้าดินที่บริสุทธิ์มหาศาลซึ่งแฝงอยู่ในสายฟ้าเหล่านั้นก็ตกตะลึง จนพูดไม่ออก อาจเป็นช่วงเวลาแค่เสี้ยววินาทีแต่ในความรู้สึกของคนนับแสนที่ชมการต่อสู้กลับเหมือน เวลาผ่านไปหลายล้านปีเมฆขาวบริสุทธิ์หุบเขาชิงเสียสุดท้ายกระจายไป เสียงฟ้าร้องหยุดลงสายฟ้าย่อมหายไปด้วย ฝุ่นควันเริ่มสงบลงเงาร่างของศิษย์พี่รองปรากฏขึ้นช้าๆมันยืนอยู่หน้าหุบเขาชิงสยาชุดเกราะอย่างคงดำเกรียม เหมือนก่อนหน้านี้สีหน้าท่าทางยังเคร่งขรึมเที่ยงตรงเหมือนก่อนหน้านี้ กระบี่เหล็กยังคงตั้งขวางเรียบตรงเสมอคิ้ว กิริยาท่าทางเคร่งครัดตามตำรา ไม่ว่าจะเป็นเจียวโซ่วิชาจารีตธรรมที่เข้มงวดเพียงใดก็หาข้อติเตียนมันไม่ได้ พื้นดินเบื้องหน้าหมานปรากฏหลุมขนาดเท่านิ้วมือคนนับผ่านหลุมแต่ละหลุมก็คือสายฟ้า แต่ละสายที่กระบี่ไม้ของเยซูนำพามาหลุมพวกนั้นลึกจนไม่เห็นก้นแสดงให้เห็นถึงอานุภาพอันมหาศาล เรื่องที่น่าตกใจคือหลุมดำเหล่านี้ล้วนอยู่เบื้องหน้าศิษย์พี่รอง พื้นดินด้านหลังยังคงราบเรียบดังเดิม สายฟ้านับหมื่นไม่มีสักสายที่ฟาดโดนตัวศิษย์พี่รอง และไม่มีสักสายที่ฟาดลงบนกระโจมที่อยู่ด้านหลัง หลุมนับผ่านเรียงรายอยู่เบื้องหน้าอย่างเป็นระเบียบ ดูแล้วเหมือนเส้นตรงเส้นหนึ่ง สายฟ้านับหมื่นไม่มีสักสายที่ฟาดโดนตัวศิษย์พี่รองสายฟ้ามีอานุภาพมหาศาลกำเนิดจากฟ้าดิน จะยอมสยบต่อกฎของธรรมชาติเท่านั้นทว่ากลับไม่อาจข้ามผ่านเส้นตรงเบื้องหน้าศิษย์พี่รอง จรรยาของสถานศึกษาก็คือกฎเส้นตรงเส้นนี้คือกฎที่ศิษย์พี่รองใช้กระบี่เหล็กรักษาไว้ มันจึงเป็นจรรยาของศิษย์พี่รองเมื่อมีกฎก็ต้องปฏิบัติตามไม่ว่าจะเป็นกระบี่ของใครไม่ว่าจะเป็นลมฝนหรือสายฟ้าก็ตามเมฆขาวควรอยู่บนฟ้าอยู่บนภูเขาไม่ควรลงมาอยู่ต่ำถึงเพียงนี้แล้วสายฟ้าจะมากวนใจข้าได้อย่างไร